ไม่ว่าคุณจะเกิดราศีอะไร ให้สติกเกอร์ไลน์ HoroGang บ่งบอกความเป็นตัวคุณ ดาวน์โหลดสติกเกอร์ไลน์ HoroGang น่ารักน่ารักทั้ง 12 ราศีได้แล้ววันนี้ที่สติกเกอร์ไลน์ช็อปหรือพิมพ์ HoroGang ที่ช่องค้นหา อย่าลืมมาเป็นแก๊งเดียวกันนะคะ
ครับอยากให้พี่จันเล่าถึงเหตุการณ์ที่ไปช่วยคนก่อนหน้านี้หน่อยฮะพี่
จริงๆวันนี้ค่ะก็คือต้องมาก่อนงานเพราะว่าเราจะต้องมาซ้อมพิธีกรใช่ไหมคะเพราะว่าต้องประกาศรางวัลแล้วพอดี เจออุบัติเหตุบนท้องถนน
อืมไป
เจอพี่มอเตอร์ไซค์สองคนเนี่ยเขาโดนรถเขาเรียกอะไรรถหกล้อชน ก็คือ คุยไปคุยมาก็เราก็ทราบว่ามอเตอร์ไซค์คันแรกเนี่ยเสียอีกคันนึงก็เลยมาจอดช่วยแล้วรถหกล้อเนี่ยก็ขึ้นมาจากอุโมงค์แล้วก็ประสานงาน เราก็เลยปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้พี่จันเห็นตอนที่เกิดเหตุเลยเหรอฮะ
เห็นตอนที่เกิดเหตุเลยอยู่ตรงหน้าเลย
เออ
เราก็เอ๊ะทำไมรถติดอะไรรถบางคันก็เบี่ยงออกอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอนี้ก็เห็นเขา จันก็เลยแบบว่าให้จอดรถแล้วก็เปิดไฟกระพริบเอาไว้เพราะไม่งั้นรถคันหลังที่ตามมาเนี่ยเพราะมันเป็นทางขึ้นอุโมงค์มันอาจจะแบบมีอุบัติเหตุอีกได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เหมือนกับว่ากระดูกข้อมือหักแล้วก็ฟันหักอะไรเงี้ยโชคดีที่เขาใส่หมวกกันน็อกเต็มใบหัวกระแทกก็เลยยังแบบแต่คงต้องเปลี่ยนหมวกกันน็อกใหม่เพราะคงรถพังหมดเลยอะไรเงี้ยรถลอยเลยอะ
แต่ไม่มี
ทำไมวินาทีนั้นเราถึงต้องช่วย
เราก็ต้องช่วยเพราะเหตุการณ์เกิดอยู่ตรงหน้าเราอะไรเงี้ยแล้วก็อากาศร้อนแดดร้อนมากประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วเขาก็นอนเลือดเต็มไปหมดเลยอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราต้องลงไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลงไปก็เลือดก็กกปากเขาฟันหักอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โชคดีที่มีคุณหมอขับรถผ่านมาอะไรเงี้ยคุณหมอเขาจะพาลูกไปโรงพยาบาลคุณหมอผู้หญิงก็เลยจอดรถแล้วก็ช่วยกันปฐมพยาบาลเพราะพี่เขามือสั่นอย่างเงี้ยคุณหมอก็บอกอาจจะเกิดแบบกระดูกหักอะไรอย่างเงี้ยก็เลย จันก็ไปหา ที่อะไรที่เป็นแข็งๆหลังรถมาให้เขาดามแล้วเอาผ้าคลุมไหล่เราอะผูกเอาไว้
แล้วตอนนั้นพี่จันตกใจไหมครับที่แบบว่าเห็นเลือดเห็นอะไรเงี้ย
ก็ตกใจค่ะก็ให้คุณอาโทรเรียกกู้ภัยอะไรเงี้ยใช่แล้วก็เราก็ปฐมพยาบาลจนกู้ภัยมาอะไรเงี้ยส่วนอีกสองคนมอเตอร์ไซค์ที่เสียตอนแรกเขาก็เจ็บเหมือนกันอะไรเงี้ยเขาก็มีอายุแล้วผู้ชายผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาก็เจ็บเหมือนกันแต่ว่ายังไม่เท่าพี่คนที่ลงไปนอนที่พื้นที่ฉันช่วย
อันนี้เราตามไปถึงโรงพยาบาล
ไม่ได้ตามไปถึงโรงพยาบาลเพราะรีบมางาน ใช่ก็เลยบอกเขาบอกว่าให้เบอร์ติดต่อเอาไว้โชคดีที่พี่หกล้อเขาไม่ได้หนีไปไหนเขาก็อยู่แบบรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แต่ไม่ได้มีอะไรกระดงกระเด็นมาโดนรถเราเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะใช่ปลอดภัยดีค่ะคนเจ็บก็ไม่ได้ถึงกับเกือบชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็เจ็บหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ตอนนั้นล่าสุดเป็นไงครับบอกว่าปลอดภัยแล้วเรียบร้อย
ปลอดภัยแล้วเรียบร้อยเขาก็บอกว่ายังอยู่ที่โรงพยาบาลกระดูกข้อมือหัก แล้วก็ฟันหักแล้วก็มี ไปเอ็กซเรย์สมองด้วยเพราะว่าหัวกระแทกพื้น
เขาจะมีโอกาสไป
ก็ต้องดูก่อนค่ะแต่ว่าเขาก็ขอบคุณนะเขามีสติตลอดนะคะพี่เขาบอกว่า ถ้าสมมุติว่ารถจั่นเสียอะไรอย่างเงี้ยให้ไปที่ร้านเขาได้เขาคงทำเกี่ยวกับซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยมีอะไหล่อะไรอย่างเงี้ยก็โชคดีก็รู้สึก ดีใจที่ได้ช่วยเขาอะไรเงี้ยถึงจะมางานสายไปนิดนึงต้องขอโทษด้วย <chuckles> ใช่
อ่ะทำละครหน่อยค่ะตอนนี้
ค่ะ
ถ่าย
ก็พริ้งคนเริงเมืองจบแล้วค่ะ
อันนี้คือถ่ายทำเสร็จแล้ว
ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่
มีเรื่องอะไรต่อ
ตอนนี้ยังค่ะยังไม่มีค่ะใช่ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่
ก็เห็นเราแบบโพสต์พระนางไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โปรโมทด้วยชอบไงก็นั้นพี่ยุ้ยพี่อ้ำเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราอยากเล่นด้วยแต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นเพราะตอนนั้นมันคิวชนกับลิขิตริษยาใช่
ถ่ายทำออกมาแล้วเรารู้สึกเสียดายไหม
ก็เสียดายเหมือนกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าถ้าได้เล่นก็อลังการดีจังคิดว่านักแสดงผู้หญิงหลายๆคนก็ต้องอยากเล่นเพราะได้ใส่เสื้อผ้าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยได้นั่งเสลี่ยงสวยๆใช่ไหม ก็เราดูไปเราก็สนุกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
มีแบบตอนดูว่าแบบถ้าฉันได้บทนี้มันน่าจะแบบเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไหมพี่จัน
ไม่ก็ดูพวกน้องก็ติ๊บเขาก็เล่นเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยก็สนุกดีก็รู้สึกว่าโอ้โหกระติ๊บตบแพ้ตลอดตบแพ้พี่อ้ำตลอดถ้าเป็นเราเราก็คงต้องตบแพ้ตลอดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
หรือว่าเราอยากจะเล่นละครคู่พี่อ้ำด้วย
ก็มันก็เป็นโอกาสด้วยความที่กับพี่ยุ้ยเนี่ยเคยร่วมงานแล้วก็ถ้ามีโอกาสก็พี่อ้ำเขานานๆรับละครทีก็เลยแบบอยากเล่นด้วยแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะรู้สึกว่า ยังไงวันนี้ก็ได้เข้าชิงลิขิตริษยาเพราะถ้าไปเล่นเพลิงพระนางวันนี้ก็คงไม่ได้เข้าชิงลิขิตริษยาอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็พลาดอย่างหนึ่งก็มีอีกอย่างหนึ่งแทน
พอจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่อ้ำ
อันนี้ไม่ทราบเลยต้องแล้วแต่ช่องค่ะ
เห็นถ่ายรูปลงคู่กับพี่ตาด้วยก็มีคนว่าเอ๊ะอาจจะมีผลงานอะไรอย่างเงี้ย
ต้องติดตามค่ะใช่
แสดงว่ามีทาบทามมาบ้าง
ยังค่ะก็แต่ส่วนใหญ่จริงๆสนิทกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็นัดทานข้าวอะไรกันตามปกติ
พี่จันครับถามถึงที่โพสต์ภาพชุดว่ายน้ำเมื่อ 3 ปีที่แล้ว
ภาพ เมื่อ3 ปีก่อน
ก็อยู่ๆแอปก็เด้งเตือนขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็อุ๊ย3 ปีแล้วเหรอผ่านไปเร็วจังใช่
จริงๆแล้วมันมีโปรเจกต์ใหม่ไหมครับปีนี้
การถ่ายชุดว่ายน้ำครั้งหนึ่งมันลำบากมากเลยนะคะคุณผู้ชมเราจะต้องฟิตร่างกายเพราะการที่เราถ่ายเนี่ยเราก็ถ่ายอยู่ในประเทศไทยไม่ใช่มีแค่พี่ตากล้องแล้วก็ช่างหน้าช่างผมก็ต้องมีพนักงานโรงแรมทั่วไปเพราะเราไปถ่ายที่โรงแรมที่ชายหาดดิฉันก็เลยคิดว่า เอารูป3 ปีที่ผ่านไปมาชื่นชมก่อนก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็มีหลายคอมเมนต์ที่มาบอกว่าปีนี้อยากเห็นจังเลยอะไรเงี้ยเออ
อย่าพึ่งดีกว่าค่ะ <chuckles> อย่าพึ่งดีกว่าเพราะรู้สึกว่าถ่ายครั้งที่แล้วมันแบบประสบความสำเร็จไปแล้วเอาถ้าจะถ่ายอีกก็คงเป็นแบบเซ็กซี่ธรรมดาแล้วกัน
หรือว่าออกมาโพสต์แบบนี้ให้หลายหนังสือหลายปกว่าเราพร้อมแล้วสำหรับถ่าย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเหมือนแอปพลิเคชันมันเด้งขึ้นมาเตือนอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงตั้งใจละครไหมคะตอนนี้
ตอนนี้เหรอคะยังไม่พร้อมค่ะยังไม่พร้อม มันต้องฟิตมากกว่านี้อีกนะคะ
จริง
ยิ่งตอนนี้สายเขาเรียกว่าอะไรสาย sporty กำลังมาแรงเขาต้องมีแบบซิกแพคจะมาผอมตัวแบนแบบเดิมไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแบบ
ฟิตเนส
ก็ถ้าซิกแพคยังไม่มีค่ะ
<chuckles>
<laughs> ยังไม่ไหว
มีติดต่อมาไหมครับพี่จั่น
ยังนะคะยังไม่มีติดต่อมาปีที่แล้วมีค่ะแต่ปีนี้ยังเพิ่งต้นปีแล้วก็จันก็คิดว่า ช่วงนี้ไม่น่าจะมีมั้ง
อย่างครั้งที่แล้วเราก็แบบเหมือนเปลือยท่อนบนไปถ้าครั้งต่อไปมันจะแรงกว่านี้ไหมพี่จั่น
มันคงไม่แรงไปมากกว่านี้
<chuckles>
อย่างคราวที่เรา topless ใช่ป่ะแต่มี save นะมี
เออ
save ในภาพก็อาจจะเห็นว่าแบบว่าเหมือน
เออ
topless เลยไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่จริงๆแล้วคือมีซิลิโคนปิดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยเพราะของจริงก็ไม่ได้ขนาดนั้น
เออ
ใช่แล้วก็มีการ ตกแต่งรูปภาพบ้างให้มันเหมือนแบบว่าเป็น topless อะไรอย่างเงี้ย
ก็ถ้ามีก็ไม่น่าจะแรงกว่านั้นแล้วเนาะพี่จั่น
ถ้าแรงกว่านั้นก็ไม่ไหวแล้วค่ะ <laughs> คงต้องถอดหมดเลย <laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นชุดกีฬาชุดหนึ่งก็โอเคครั้งหนึ่งในชีวิตค่ะเพราะว่าตอนนั้นเปลี่ยนมาเล่นสุสานคนเป็นด้วยพลิกมารับบทร้ายแล้วก็กลัวว่าคนจะไม่เชื่อเพราะแบบหน้าหวานจะเล่นได้เหรอจะทำได้เหรอเราก็อยากทำทุกอย่างเพื่อลบคำสบประมาทอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าลงภาพขนาดนี้มีคนขอเข้ามาทีนี้โอเค
คิดว่ายังดีกว่าค่ะปีนี้ยังไม่ควรดีกว่าใช่ มันไม่ควรใช่ไหมคะ <laughs> อย่าเพิ่งเลยดีกว่าใช่
โอเค
ขอบคุณทุกคนค่ะ